สีสันงานประจำปีลพบุรีไม่เป็นรองใคร งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ช่วงนี้คึกคัก แต่งไทยกับบรรยากาศไทยๆ ยิ่งดูยิ่งสวย พิเศษวันนี้พาชมขบวนแห่ ไฮไลท์ที่ช้างทรงทั้งสี่ทั้งสำคัญทั้งงดงาม ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ฟังเรื่องวันนี้แล้วจะทั้งรัก ทั้งชื่นชม และเทิดทูนพระองค์ท่านในหัวใจ ก่อนจะเข้าตัวเมืองก็ถูกตกซะก่อนมะยงชิดต้นฤดูลพบุรีมีขายแล้วนะ อร่อยด้วย
อันนี้ก็คือ
มะยงชิด
มะยงชิดพันธุ์ธรรมดา
ใช่ ถ้าทุนเกล้าก็จะเม็ดเล็ก
อันนี้ต้นฤดู
ใช่ ออกใหม่เพิ่งจะเริ่มออก
กินเลยนะ กินเลยนะ
โยนต้อง
เอายัง อืม อร่อยแล้ว
ส่วนนาทีนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาตกเราหรือเราตกเขา
มันขึ้นตอนไหนอะ
เอาให้มัน
อ๋อเมื่อกี้นายโยนผลไม้ลงไปดิ
เออ
มันก็เลยไม่ยอมอ่ะ
บ๊ายบาย ห้ามให้นะห้ามให้
ไปลงไปได้แล้ว
คำเตือนคือห้ามให้แต่นี่คือให้เพราะไล่
แหม มาลพบุรีทั้งทีไม่เจอน้องๆก็เหมือนขาดอะไรไปอ่ะใช่ไหม วันนี้เราตั้งใจมาที่นี่เพราะรู้ว่าเป็นวันแรกของงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และรู้ว่าจะมีขบวนแห่เปิดงานกับไฮไลท์ที่ทุกคนรอชมก็คือขบวนช้างทรง นักแสดงนุชอย่าน้อยใจเพราะถ้าได้ฟังแล้วจะรู้ว่าทำไมขบวนช้างทรงจึงสำคัญจนเราต้องไปดู
สมเด็จพระนารายณ์นั้นท่านเป็นมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ภาพที่ออกไป ในบันทึกจดหมายเหตุ หรือภาพสื่อออกไปต่างประเทศเมื่อ 400 ปี คือพระองค์ท่านมีช้างเผือก เป็นช้างเผือกที่งามที่สุด และเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่หมายถึงว่าพระองค์ท่านโปรด ในกีฬาการจับช้าง โดยเฉพาะเมืองลพบุรีเนี่ย งั้น ด้วยกาลเวลาเปลี่ยนไป 400 300 ปี ช้างที่จะมางานแผ่นดินเนี่ยนะครับ โดยที่คนที่จะต้องแต่งกายสมเด็จพระนารายณ์ต้องเป็นช้างที่งาม มีคชลักษณ์ ต้องเป็นช้างงาหรือช้างพลายนะครับ ปีนี้ธรรมดาเนี่ยถ้าจังหวัดอยุธยาหรืออะไรผมจะทาสีช้าง แต่แผ่นดินพระนารายณ์แล้วก็ปล่อยช้างที่มีลักษณะงาม ช้างที่ผมนำมันเนี่ยเป็นช้างงาทั้ง4เชือก
ก่อนจะรู้ว่างามขนาดไหนชมน้องอาบน้ำไปก่อนนะ สดชื่น มีความสุขจริงอะไรจริง
ขบวนพระศาสตร์ขบวนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ปีแรกจนมาทั้งปีนี้เปลี่ยนมา2 ครั้ง
อืม
ครั้งแรกใช้ขบวนพระยุหยาตราเพชรพวงใช้มาจนตั้งแต่ปี2522 ครั้งแรกจนมาถึง 2547
อืม
พอ 2548 ผมเองเนี่ยก็เห็นว่าขบวนเนี่ย มันน่าจะเปลี่ยนแล้ว มันอะไรก็อย่างเงี้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นขบวนนพพระ
อ๋อ
ที่ว่าขบวนนพพระเนี่ยเลียนแบบชื่อนี้มาจากท่านชวัฒน์สุรภาที่ไปอยู่เมืองกล้วยไข่กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
จัดพิธีขบวนนพพระ
อ๋อ
ขึ้นมาก็เลยเราก็เรียกขบวนนพพระกันเพราะว่าสมเด็จพระนารายณ์ก็ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับไหว้พระที่วัดพระศรีขบวนนพพระเนี่ยเป็นเรื่องของสมเด็จพระนารายณ์กับพระบรมวงศานุวงศ์และกฐานเอก
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือพระเพทราชา
อ๋อ
แล้วก็จะมีพระบรมวงศานุวงศ์ก็คือลูกสาวกรมหลวงโยธาเทพ
ค่ะ
มีน้องสาวกรมหลวงโยธาทิพย์
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นข้าราชบริพารตามกันมาหูเป็นร้อย
ช้าง ในประวัติศาสตร์คาดว่าน่าจะมีภาพเหมือนกับที่ลพบุรีได้ทำเนี่ยปีนี้เดี๋ยวก็จะได้เห็นวันเนี้ยเหมือนกัน
คาดว่า ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง เอามาจากการบันทึกของชาวฝรั่งเศสที่เข้ามา
ค่ะ
แล้วก็มันมีระเบียบในการจัดเรื่องนี้ด้วยขบวนต่างๆด้วย
อ๋อ
ขบวนพระยหายาตราเพชรพวงเนี่ยเป็นขบวนที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงใช้ไปนมัสการรอยพระพุทธบาท ที่สระบุรีแต่ขบวนนพพระเป็นขบวนที่สมเด็จพระนารายณ์ใช้มาสำหรับนมัสการพระที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
อืม ในเมือง
และเป็นขบวนแห่ที่บอกเล่าเรื่องราวช่วงหนึ่งในรัชสมัยของพระองค์ท่านได้สมบูรณ์ทีเดียว
ขบวนแห่ก็จะคล้ายๆกับทุกๆปีที่ผ่านมา ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ 8 ขบวนนะครับ ซึ่ง 8 ขบวนนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 ตอนการเดิน ตอนการเดินที่ 1 จะมีอยู่ 3 ขบวน จะเป็นขบวนของขบวนทั่วไป คือจะเป็นดุริยางค์จะเป็นระบำลพบุรี แล้วก็เป็นในส่วนของเทิดพระเกียรติของสมเด็จพระนารายณ์
อืม ค่ะ
ส่วนตอนการเดินที่ 2 4 ขบวน
อืม
นะครับ ก็จะมีดุริยางค์ทหารนำ
อืม
แต่งเป็นชุดทหารโบราณ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีขบวนนพพระ
ค่ะ
ขบวนพระราชสารฝรั่งเศส และขบวนประชาคมต่างชาติ
อ๋อ
ซึ่ง 3 ขบวนนี้เรียกว่าขบวนประวัติศาสตร์
อ๋อ
ครับเป็นที่มาของคำว่าขบวนประวัติศาสตร์ เพราะว่าเราจำลองจากขบวนของในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่ท่านได้เสด็จรวมทั้งการพระราชดำเนินไปปฏิบัติภารกิจต่างๆ แต่ว่าเราจำลองมาแค่ 3 ขบวนเท่านั้น สุดท้ายตอนการเดินที่
ค่ะ
3 จะเป็นขบวนกลุ่มชาติพันธุ์
และแล้ว น้องๆทั้งสี่ก็แต่งตัวเสร็จ พร้อมไปร่วมขบวนแล้วครับผม
หนึ่งนิสัยหน้าตางางดงาม เชือกแรกที่งายาวนี่ให้พระนารายณ์นั่งนี่คือพลายสยาม ช้างอายุ 25 ปี เป็นช้างที่ผ่านการฝึกถ่ายภาพยนตร์หนังละคร เข้าเฝ้ารับเสด็จโดยเฉพาะการแสดงแสงสีเสียงการแสดงต่อหน้ากล้องต่อประชาชนเป็นหมื่นเป็นแสนมาแล้ว เชือกที่สองก็คือพลายกิ่งแก้วพลายกิ่งแก้วนี่เป็นช้างที่มีลักษณะงามเป็นงาอุ้มบาตรต่อมาได้ก็พลายมรกต ก็เป็นช้างวัยรุ่นอายุ 20 กว่าปี แล้วก็พลาย จันเจ้านี่นะครับก็เรียกว่าช้างทั้งสี่เชือกเนี่ยผ่าน การออกงานมามากมายเคยอยู่กับมวลมหาประชาชนเป็นหมื่นอยู่กับแสงสีเสียงได้ก็เลยคัดเลือกช้างทั้งสี่เชือกนี้มาผมทำกับงานแผ่นดินพระนารายณ์น่าจะประมาณ 25 ปีละ แต่ละปีทางเจ้าของจัดงานผู้ว่าราชการจังหวัดทหารก็จะให้โอกาสเราในการพิจารณาคัดเลือกมาเราก็ต้องเป็นช้างที่ลักษณะงามนิสัยดีแล้วก็ ผ่านการมีประสบการณ์นะครับก็ถือว่านี่เป็นช้างงามแล้วกันและการแต่งตัวของช้างเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ ก็คือท่านในสมัยโบราณเขาเรียกผ้าตาดผ้ายก แต่พอใส่แล้วมันไม่สวยเราก็เลยใช้ผ้าออกลายที่มีสีสันสดใสเพราะว่า วันนี้ผู้ใหญ่ที่จะนั่งช้างแสดงเป็นพระนารายณ์แล้วผ้าก็จะออกไปสู่สายตาชาวโลกและชาวไทยเนี่ยนะครับก็เลยคือว่าวันนี้สุดยอดช้างที่มีลักษณะงามงามทั้งกายงามทั้งใจนิสัย ครับ
ถ้าเดินเข้าไปใกล้น้องสยาม
คือช้างทุกเชือกหรือช้างทุกตัวเนี่ยเขาไม่ชอบคนไม่รู้จัก แต่ถ้ามีผมมีลูกน้องมีควานช้างอยู่ได้
ช้างมาแล้วช้างมาแล้ว โอ้ยเราก็รออยู่โอ้ยสวยมาก อันนี้คือพายอะไร นี่คือพายสยาม สวยมาก สวยจริงอะไรจริง ดีงามอ๋อนี่ก็คือ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช อ๋อ โอ้ยสวยมากเลย สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือผบ.หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ อันนี้ก็คือ ช้างทรงของสมเด็จพระเพทราชา นี่ก็สวยนะ นี่ โหดูแต่งตัวด้วย ตัวที่สาม
And prominent figures with 8 royal parasols, 4 umbrellas carried by 6 soldiers on each side.
มรกต เยี่ยม
Following this is the elephant contingent representing His Majesty,
แต่สวยเนาะน่ารักนะ โอ
featuring a lifelike simulation written by Lieutenant General Wattana Charatanasang,
้ ไอ้ตัวสุดท้ายก็คือพายมรกต
a commander.
เป็น2 นาทีที่ได้ใกล้ชิดและไม่ผิดหวังจริงๆน้องงามมากๆไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้าเป็นในอดีตจะยิ่งสวยงามและยิ่งใหญ่มากขนาดไหน ไม่ใช่แค่คนตะลึงนะ โน่นโน่นโน่นอยู่บนยอดตึกก็นั่งกันเงียบกริบไม่ดุกดิกเลย
มันนั่งมองกันเงียบกริบ ไอ้ภาพที่เราเห็นเมื่อตอนนั้นที่รถเราเนี่ยมันไม่มีแล้วนะเนี่ยเพราะว่าช้างตั้ง4ตัวแน่
ความสุขในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีให้เต็มอิ่มมากถึง 10 วัน วันนี้ดูรายการจบแล้วตีรถไปลพบุรีเที่ยวงานก็ยังทัน เสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปได้อยู่นะ ส่วนใครที่อยากชมขบวนช้างทรงเหมือนเรา ลงคิวไว้เลยนะจ๊ะ พิธีเปิดปีหน้าอย่าพลาด เพราะน้องๆมาแค่วันเปิดงานวันเดียวเท่านั้น สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่